แผนลับสลัดเมียตอนที่ 22 ตัวละครที่ต้องหายไป ดาลิลี่ ทำไมล่ะ ทำไมเจ๊หลินถึงไปได้ แต่ฉันห้ามไป ฉันเป็นห่วงอาอีเหมือนกันนะ ฉันบ่นอุบที่ตัวเองต้องมาอยู่ที่คอนโดของหมอเล แทนที่จะได้ไปช่วยอาอีที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ไม่ปลอดภัย อาจจะเพราะว่าคุณไปก็เป็นภาระ ปกป้องเธอเป็นหน้าที่ของคนเป็นสามี นั่นสินะ ฉันแค่อยากรู้ข่าวอีก่อนใคร มาแอบอยู่แบบนี้ ฉันดูเห็นแก่ตัวจังเลย ฉันช่วยอะไรใครไม่ได้เลย ไออีจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ฉันได้แต่นั่งกอดเข่าอยู่บนโซฟา โดยมีหมอเลนั่งอยู่ข้างๆ มือใหญ่เอื้อมมาวางไว้บนหัวของฉันเป็นการปลอบโยน ทำไมคุณถึงได้ดีกับทุกคนแบบนี้นะ รู้ไหมเวลาที่คุณดีกับทุกคนแบบนี้ คนอื่นเขาจะเข้าใจผิด คิดว่าคุณอ่อย อีคุณจะปลอดภัย หมอเชื่อแบบนั้น ตอนนี้ทำตัวตามสบายเถอะนะ สบายไม่ไหวจริงๆค่ะ ฉันกระชับอ้อมแขนที่กอดเข่าของตัวเองให้แน่นกว่าเดิม เพื่อสะกดความกลัวในใจที่มันมากมายเหลือเกิน หิวไหม เราไปทำอาหารกันเถอะ คุณลิลี่จะได้มีอะไรทำ จะได้เลิกฟุ้งซ่าน หมอเลลากแขนของฉันที่เอาแต่จมทุกข์เข้ามาในห้องครัว แล้วเปิดตู้เย็นที่มีของเต็มเอียด แสดงว่าปกติก็ทำอาหารกินเองสินะ ใครเขาจะไปมีอารมณ์ทำอาหารกันเล่า แต่หมอหิวแล้วไง ฉันได้แต่แอบมองหมอเลอยู่บ่อยครั้ง เพราะชายหนุ่มที่อยู่ตอนนี้ดูอารมณ์ดี แต่ในสายตาของเขากลับเศร้า มันช่างเป็นสิ่งที่สวนทางกัน เขาคงเป็นห่วงคนที่อยู่ในอันตรายไม่น้อยไปกว่าฉันเลย หมอชอบพี่สาวฉันใช่ไหมคะ ก่อนนะ ใช้คำว่าเป็นความรู้สึกดีๆดีกว่า ใช้คำว่าชอบมันจะดูรุนแรงไป ผมไม่เคยเจอคนที่มีพลังงานบวกล้นเหลือขนาดเธอ ถ้าตอนเช้าคุณลินลินทักมาเล่าเรื่องเครียด สักพักเธอก็จะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้นเอง เหมือนเธอมีพลังเยียวยาตัวเองที่สูงมาก โห พูดซะเห็นเจหลินเป็นนางฟ้าเลย แบบนี้เรียกว่าชอบมากๆชัวร์จะรู้ไหมนะ ว่าเธอกับสามีเธอรักกันดีแล้ว หมอไม่ต้องช่วยอะไรอีกแล้ว ถ้าหมอรู้จะเสียใจหรือเปล่า ตอนนี้ต้องช่วยหมอไหม หมออยากกินอะไรอ่ะ ฉันจะทำเอง เห็นแบบนี้ฉันทำอาหารอร่อยมากเลยนะ <laughs> งั้นเหรอครับ ผมก็ทำอาหารอร่อยมากเลยเหมือนกัน หมอหยิบเนื้อและผัก หยิบอะไรที่จำเป็นออกมาจากตู้เย็น ฉันเลยช่วยรับผักจากหมอมาล้างให้สะอาด ขี้โม้ซะไม่มี งั้นหมอช่วยฉันทำดีไหม แล้วเลิกฝืนยิ้มได้แล้ว เห็นแล้วมันขัดใจ ดูก็รู้ มันเป็นความกังวลใจ จะมายิ้มอะไรมากมาย หมอจะยิ้มตลอดเวลาไม่ได้นะ เขาจะคิดว่าอ่อย <laughs> จริงๆก็อ่อยนะ คำตอบของหมอทำเอามือของฉันหยุดเลย เพื่อให้คนไข้มาตรวจมีใจอยากจะมารักษาในทุกอาทิตย์ไง แต่ผมไม่ได้อ่อยกับผู้หญิงสาวๆนะ ผมอ่อยกับคนชรา เด็ก ผู้ชาย ผมทำทุกคนนั่นแหละ คนที่ตอบยังคงยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดี ใช่ หมอก็อ่อยกับฉันด้วย ผู้ชายร้ายกาจ ฉันพึมพำออกมาเบาๆ แค้นใจที่ตัวเองโดนตกเข้าอย่างจัง แถมตอนนี้ก็ยังหัวใจสั่นไหวเพราะเขา ฉันนี่มันโง่จริงๆ ว่าไงนะครับ เปล่าค่ะ ฉันด่าผัก แล้วถ้าพี่สาวของฉันกับพี่เขยรักกันดี หมอจะทำยังไงต่อคะ มันก็หมดหน้าที่ของหมอแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันถามคนที่กำลังหั่นหมู หน้าที่ของผมไม่ใช่ทำให้เขารักกัน แต่คือการทำให้เขาหาย การทำให้เขารักกันก็แค่วิธีการ คนที่ขอผมมา ขอให้ผมช่วยรักษาจุดอ่อน ลองคิดดูนะคุณ ถ้าพี่เขยคุณเจอผู้ชายรุมอยู่ แล้วเกิดจะถูกตีด้วยท่อนเหล็กขึ้นมา แต่ถ้าเหล็กนั้นมันมีสนิมที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค คุณคิดว่าพี่เขยคุณจะทำยังไง สติแตกเลยนะ เหมือนกับวันที่ไปสวนสัตว์ไง อ๋อ แบบนี้ที่เอง ใช่ ผมเข้าไม่ถึงพี่เขยคุณเลย นอกจากวันที่ต้องรักษา เราก็เป็นแค่คนอื่นกัน จะเป็นหมอ เขาก็ไม่รับการรักษา ผมเลยต้องรักษาผ่านคุณหลินหลิน ตอนแรกผมเลยใช้วิธีแหย่ให้เขาหึง เขาจะได้มีความรู้สึกอยากจะครอบครองมากๆ แต่พี่สาวของคุณยังบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกอะไรอยู่ดี จะทำยังไง ผมถึงจะเข้าพี่เขยคุณได้นะ เขาจ้างคุณมาเท่าไหร่คะ คุณหมอถึงได้ต้องทำขนาดนี้ <laughs> โดนจับได้แล้ว ก็มากอยู่ มากพอที่ผมจะเปิดคลินิกของตัวเองได้เลย ผมก็อยากจะมีครอบครัว อยากจะให้ครอบครัวของตัวเองสุขสบายนะ ผม28แล้วนะคุณ ผมก็ต้องสร้างตัวได้แล้ว หมอเลพูดถึงเรื่องของตัวเอง ก็มีรอยยิ้มขึ้นมาเฉยเลย นั่นสินะ คนที่ฟังคนอื่นมาทั้งชีวิต แต่วันนี้มีคนมาฟังเขาบ้าง เขาอาจจะรู้สึกดีก็ได้ แบบนี้ต้องถามให้เคลียร์ก่อน มีแฟนแล้วหรือยังคะ ถึงอยากจะสร้างครอบครัว <laughs> ไม่มี ตลกใช่ไหมล่ะ แต่อาชีพหมอไม่มีเวลาหาแฟนหรอก วันๆเจอแต่คนไข้ แต่ก็อยากจะสร้างไว้ก่อนเผื่อมีไง ไม่มีแฟน แบบนี้เราจะทำอะไรก็ได้สินะ โสดสนิท มีรูปเป็นทรัพย์ขนาดนี้ แถมขยันทำงาน ใครบ้างไม่อยากได้เป็นแฟน อย่างน้อยก็สาวๆ ที่เที่ยวมาแกล้งป่วยอยู่ทุกวัน พวกนั้นก็ต้องมีคิดมาตกหมอบ้างแหละ อยากมีแฟนเด็กกว่าเยอะๆไหมล่ะคะ <laughs> แอบคิดในใจนะ คุณลิลี่ ยิ้มอะไรครับ เปล่าค่ะ ฉันแค่เห็นหมอยิ้ม ฉันก็เลยอยากจะยิ้มบ้าง ฉันรีบแก้ตัวก่อนจะรีบล้างผักให้เสร็จ ไม่รู้ป่านนี้ อีจะได้กินข้าวหรือยัง ไม่มีฉัน อีคงจะวุ่นจนไม่ได้กินอะไรแน่ๆ ตอนนี้อีจะเป็นยังไงบ้าง ทำไมเจ๊หลินไม่ส่งข่าวมาเลยนะ แบบนี้ฉันยิ่งห่วงเข้าไปใหญ่เลย ฉันจะจัดการกับความรู้สึกตอนนี้ได้ยังไง <sighs> ทำหน้าเศร้าอีกแล้ว เศร้าแบบนี้หมอไม่อนุญาตให้หั่นผักหรอกนะ เอามาหมอทำเอง ลิลี่ไปนั่งพักก่อนเถอะ เราสนิทกันถึงขั้นกับเรียกชื่อห้วนๆกันแล้วเหรอคะ คุณลิลี่ แบบนี้มันยาวน่ะ อยากจะเรียกแค่ลิลี่ได้ไหม แค่นี้ความยาวของชื่อมันก็จะเปลี่ยนแล้ว ก็เรียกแค่ลิลี่ก็แล้วกัน คนที่พูดดันฉันออก แล้วหันมายิ้มให้ฉัน <laughs> อ่อยเก่ง ฉันสะบัดออกมาเบาๆ กับท่าทีตกเหยื่อของหมอ ได้ยินนะครับ อ่อยที่ไหน ที่นี่ละค่ะ เอาเถอะ ฉันเองก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะทำอาหารจริงๆนั่นแหละ จะโทรไปหาเจหลินตอนนี้ จะเป็นอะไรไหมนะ ด้านชิงหลง ผมคิดเอาไว้อยู่แล้ว ว่าพวกมันต้องจัดการคนที่ขวางทางแน่ ผมเลยให้ไอโรมิโอตามอยู่ห่างๆ แล้วมันก็ทำจริงๆ ถึงจะไม่มั่นใจว่าพวกไหน เพราะตอนนี้ศัตรูของอลินมีหลายทางเกินไป ผมมองคนตัวเล็กที่ยกมือสวดมนต์ขอพรให้คนเป็นแม่ปลอดภัย ท่านชิงหลงครับกับผมว่ากับผมไปเอง ท่านชิงหลงกลับบ้านเถอะครับ เอาคิงไปแลกกับเบี้ยมันไม่คุ้ม กีนหันมาบอกผม แต่ผมกลับไม่คิดแบบนั้น เพราะผมจะไปจัดการมันด้วยตัวเอง กูอยู่ของกูดีๆ เสือกกัดไม่เลิก ต้องเจอกันบ้างแล้ว งั้นกลับบ้าน เราจะต้องเอาอลินไปส่ง ผมให้คนขับรถกลับบ้าน ผมไม่โง่จะเอาอลินไปเสี่ยงด้วยหรอกนะ บ้านผมมีคนของชิน ใคร โทล่า ป๊า คอยเฝ้าอยู่ น่าจะปลอดภัย กว่าการที่ไล่บี้พวกมันไปกับผมแน่ๆ ถ้าเฮียจะให้ฉันกลับบ้าน ทำไมไม่ให้อลี่มาด้วย ลินลินหันมาถามผมด้วยสีหน้าสงสัย ก็ ผมก็มีเหตุผลของผมไหม ถามมากจริงเลย <laughs> ฉันลืมนึกละมั้ง ที่จริงไม่ใช่ ผมนึกดีแล้ว พอเห็นหมอเลที่กำลังอยู่กับลี่ลี่เลยนึกขึ้นมาได้ว่าผมเองก็ควรจะทำอะไรสักอย่าง หมาจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ฉันห่วงมากเลยค่ะ ฉันกลัวเรื่องนี้จะซ้ำรอยเดิม ตอนนี้อลินเริ่มมีอาการวิตกกังวลแล้วเริ่มสติแตก ชีวิตเธอไม่เคยต้องมาเจออะไรแบบนี้ ผมเลยดึงคนที่กำลังสติแตกมาโอบเอาไว้ สัญญาว่าจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ไม่อยากเห็นน้ำตาเธอแล้ว รถของเรากำลังเลี้ยวเข้าซอยบ้าน แต่กลับมีรถหลายคันจอดเรียงรายอยู่ในซอย มันมาดักรอ มันจะเก็บเราทุกทางสินะ รถของเราเลี้ยวกลับทันที แล้วรถมากมายที่จอดรอการมาของเรา ก็เริ่มไล่ตามเราเหมือนคนทวงหนี้ ไอ้กิน โทรหาโทล่า จัดการเรื่องทางหนีมาที เราโดนแล้ว ผมหันไปมองหลินหลิน ที่ตอนนี้มีท่าทีตกใจ จนผมต้องอบเธอไว้ ไม่ต้องกลัว ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเจออันตรายแน่ๆ จะบอกว่าไม่กลัวก็ไม่ใช่ แต่ฉันเชื่อใจเฮียนะ สัญญาว่าจะทำตามที่เฮียบอกทุกอย่าง คนที่กลัวโผล่เข้ากอดเอวของผมเอาไว้ ตัวของเธอมีอาการสั่นละรัว กล้าเพื่อผมงั้นเหรอ งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ผมหันไปขอปืนจากลูกน้องที่อยู่ด้านหลัง แล้วยัดปืนพกใส่มือของเธอ เธอมีท่าทีตกใจไม่น้อย ผมไม่ได้โง่ขนาดที่จะให้เมียตัวเอง ไม่มีทางป้องกันตัวอะไรหรอกนะ เผื่อไว้ ไม่มั่นใจอย่าเอาขึ้นมาถือ ถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไป กินจะคอยดูแลเธอ ผมไม่ใช่คนที่ไม่รอบคอบ แต่ผมก็ไม่คิดว่าชีวิตของตัวเองจะจีรังหรอกนะ เป็นอะไรไปงั้นเหรอ ทำไมเฮียถึงพูดเป็นลาง ไม่เอา ถ้าเกิดเดือนนี้ฉันท้อง เฮียไม่ได้เจอหน้าลูกเลยนะ เพราะฉะนั้นห้ามตาย รับผิดชอบต่อทุกครั้งที่เสร็จข้างในด้วย คนที่พูดออกมาด้วยน้ำตาที่คอเต็มรอบดวงตาเลย ประโยคของเธอมันทำเอาคนที่นั่งทางรถเงียบ แล้วมองมาที่เรา นี่เธอกำลังทวงหาการรับผิดชอบอะไรของเธอเนี่ย ผมเป็นคนมีความรับผิดชอบอ่ะมันใช่ แต่มันใช่เรื่องที่ต้องมาคุยกันต่อหน้าลูกน้องทั้งรถตู้ไหม แล้วไอ้พวกนี้จะมาอยากรู้เรื่องของผมอีกนานไหมเนี่ย ฉันต้องรับผิดชอบใช่ไหม ถ้าเดือนนี้ไม่ท้องละน่าดู ผมมองคนตากลมที่เอ่อล้นไปด้วยน้ำตา แล้วต้องถอนหายใจออกมา ตอนนี้ฉันรู้สึกมีอะไรดิ้นๆอยู่ในท้องเลยล่ะค่ะ เวอร์ เพิ่งจะกดเมื่อคืน ลูกโตไวไปละ ผมลูบผมของเธอเบาๆ คือยังไงก็ไม่ให้ฉันตายสินะ โดนไล่ล่าแบบนี้ ผมคงใจเย็นไม่ได้ แม้จะไม่ได้โดนไล่ยิงกลางถนน แต่มันเป็นที่อับสายตา เราต้องโดนแน่ๆ ถ้าจะให้เข้าในเขตชุมชน รถที่ติดก็คงไม่เหมาะ ท่านชิงหลงครับ ท่านโทล่าจะคุยด้วย กีนที่อยู่เบาะหน้าข้างคนขับ ส่งโทรศัพท์มาให้ผม สายสนทนา จ่ายเป็นอะไร แกต้องการอะไร เอาเครื่องบินของเฮียมาให้ฉันทำเครื่องบินบังคับหน่อย มากไป ให้ยืม1 อาทิตย์ แล้วประกอบกลับมาคืนเหมือนเดิม ถ้าไม่เอาก็ไปหาซื้อมาเล่นเอง เอาแต่ใจจังเลยนะ1 อาทิตย์ยังไม่ทันจะชำแหละเสร็จเลย เฮียต้องไปรับแม่ยายที่เฮเว่นมอลล์แล้วขับออกทางเลี่ยงเมือง เปิด GPS ไว้จะส่งเส้นทางไปให้ คนอย่างชิงหลงหนีมากกว่าสู้ ไม่สมเป็นเฮียเลยนะ มันก็เรื่องของฉันละนะ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะผมมีของที่จะต้องปกป้องนะสิ ผมมองคนที่นั่งอยู่ข้างๆ ที่มองหน้าผมด้วยความสงสัย เพราะสาวน้อยที่ชื่อลินลินหรือเปล่า สาวน้อยที่ทำให้เฮียปิดตัวเอง สาวน้อยที่ขอเฮียแต่งงานตั้งแต่วันแรกที่เจอ <laughs> แต่ก็นะ ตอนนั้นเฮียแค่13 ขวบเอง จะพูดอีกนานไหม ส่งเส้นทางมา ฉันจะไปรับม้าลินลิน <laughs> อารมณ์ขึ้นง่าย ไม่สมเป็นเฮียหลงเลยนะ แสดงว่าแทงใจดำ แค่นี้แหละ ฉันจะไปเคลียร์ทางเข้าบ้านให้ แล้วอย่าลืมสัญญาล่ะ จบสายสนทนา ผมส่งโทรศัพท์คืนให้ไอ้กีน ผมขอให้โทราช่วยเลือกทางที่ปะทะน้อยที่สุด ไม่ใช่ว่าผมกลัว แต่ผมไม่อยากให้เธอต้องมาเจอเรื่องน่ากลัว ถ้าผมไม่มีเธอป่านนี้ ผมคงจัดการเรื่องนี้ได้ไม่ยาก แต่เพราะมีเธอ ผมเลยเสี่ยงที่จะโดนไล่ยิงไม่ได้ ผมจะไม่ยอมเสี่ยงกับอะไรทั้งนั้น เราจะไปรับม้าเธอกัน ค่ะ รอยยิ้มน้อยๆเผยขึ้นบนใบหน้า ผมไม่ได้ชอบเธอ แต่ผมชอบรอยยิ้มของเธอ ผู้หญิงที่ขอผมแต่งงานตั้งแต่อายุ8 ขวบ และจริงๆ รถตู้ของเรารีบตรงดิ่งไปที่เฮเว่นมอลล์ จะไล่บี้กันขนาดนี้ แสดงว่าฝั่งนั้นก็พร้อมในระดับหนึ่งแล้วสินะ ผมไม่ชอบการสูญเสียที่มันมากมาย ฆ่าแม่ทัพได้ ผมก็ชนะศึกได้ มันก็ไม่ต่างกัน โรมิโอ calling ตูด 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 สายสนทนา ครับ ท่านชิงหลง คุณจินหัวถูกยิงที่ไหล่ เสียเลือดมาก ตอนนี้ผมขับรถวนอยู่ในเมือง น้ำมันเหลือแค่ครึ่งถัง หนีได้อีกไม่นานแล้วนะครับ มาเจอกันที่เฮเว่นมอลล์ จบสายสนทนา มันตีเราสองทาง กะให้ผมไปช่วยแม่ยายไม่ได้ ที่มันจะจับตายอยู่แล้ว บีบให้อาหลินเหลือตัวเลือกเดียวงั้นเหรอ เพื่ออะไร ต้องมีเหตุผลสิ ผมมองคนที่มองผมตาแป๋ว เพื่อรอฟังคำตอบ แต่จะให้ผมตอบเธอยังไง มองทำไม ไม่มีอะไรจะบอกเธอ อาม้าปลอดภัยไหมคะ จะบอกยังไง ให้เธอไม่กังวล แค่จะบอกว่าถูกยิง ก็คงสติแตกแล้วมั้ง ปลอดภัย ตอนนี้ก็คงยังปลอดภัย แต่ถ้ายังช้าก็อาจจะเป็นอันตราย เราต้องรีบมากกว่านี้ ผมคงทนเห็นลินลินนอนร้องไห้แบบตอนนั้นไม่ได้อีกแล้ว ถ้าอยากจะทำเรื่องนี้ให้มันจบแบบไม่มีการสูญเสีย คงต้องใช้วิธีของผมแล้วสินะ ผมไม่ได้บอกว่าบ้านเธอจัดการไม่ดีนะ แต่มีอำนาจไม่มากพอ ถ้าเอาไม้มาเผาไฟ ยังไงมันก็เป็นแค่ฟืน ผมอุตส่าห์ปล่อยให้มันได้มีชีวิต ต่อไปจะหาว่าผมร้ายไม่ได้นะ ป๊อก แล้วรถที่เลี้ยวก็ทำให้หัวของคนที่นั่งอยู่ติดหน้าต่างโขกกับกระจกดังป๊ก อ้ายเจ็บจัง แล้วนั่งยังไงให้หัวโขก มานั่งนี่สิ ผมดึงเธอมานั่งบนตัก แม้เธอจะมีท่าทีเขินอาย แต่ก็ไม่ได้ขัดใจ ก็เธอสัญญาแล้วว่าจะไม่ดื้อ แบบนี้ฉันไม่เข้าใจว่าหัวมันจะไม่โขกได้ยังไง นั่งเบาะมันก็เหมือนกัน โง่จังเลย แบบนี้ไง ผมกดหัวของเธอให้ซบลงมาที่ตัวของผมแทน เฮ้ย บทจะน่ารัก ก็น่ารักมากเลยนะเฮียเนี่ย แบบนี้กลัวฉันไม่รักหรือไง ตอนเฮียร้าย ฉันก็รัก ตอนนี้เฮียน่ารักแบบนี้ กะจะให้ฉันรักแบบถอนใจไม่ขึ้นเลยเหรอ แล้วคนที่ซบอยู่ที่อกของผมก็พูดขึ้นมา พร้อมกับช้อนสายตาขึ้นมามองผมน้อยๆ <laughs> รักจนถอนใจไม่ขึ้นงั้นเหรอ ชอบคำนี้จังเลย แต่จะมีใครบ้างที่ไม่รักผม สาวๆทุกคนที่อยู่ใกล้ผม ก็ต่างทอดสะพานให้ผมกันทั้งนั้น เธอจะรักผมก็ไม่แปลก รักให้มากกว่านี้ไง ผมกระซิบเธอเบาๆ แต่ดูเหมือนคนในรถมันจะเงียบไปกันหมด จนแทบจะไม่มีเสียงหายใจ คนไหนมันแซว ผมจะจัดการตัดลิ้นมันให้หมดเลย อาม้าปลอดภัย ฉันดีใจจังเลย โล่งใจไปได้เยอะเลย อลิน อาม้ายังปลอดภัย แต่ฉันไม่ได้บอกว่าม้าจะไม่เป็นอะไร ฉันไม่อยากให้เธอสติแตกนะ เราจะรีบไปรับม้าแล้วรีบพากลับบ้านให้ไวที่สุด อ๋อ ค่ะ ฉันเชื่อเฮียนะ เราจะไม่พาม้าไปโรงพยาบาลหรือคะ ที่บ้านเรามีหมอที่เก่งที่สุดนะ แม้ตอนนี้จะบ้ากามและขี้เมาไปหน่อย แต่ความเก่งของมันไม่ได้ใช้เงินซื้อมาแน่ๆ ที่สำคัญผมจะได้ไม่ต้องห่วงหลายทาง เมื่อมาถึงเฮเว่นมอลล์ คนในรถตู้ก็กรูกันออกมาจากรถ เพื่อรอรถที่กำลังจะมาถึง คนมากมายที่อยู่หน้าห้างสรรพสินค้าทำให้พวกนั้นไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้อาวุธเลย แต่การปะทะมันมีแน่ๆ พวกมันมีมากกว่า ทั้งที่ไล่ล่าเราและไล่ล่ารถของไอโรมิโอด้วยทำให้กีนต้องลงไปจัดการ ผมถอดสูทเอาไว้ให้อลินถือไว้ ไม่ได้ออกแรงจริงจังมานานแค่ไหนแล้วนะ เฮีย สีหน้าเป็นกังวลของลินลิน มันทำให้ผมต้องหันหน้าไปยิ้มให้เธอ ไหนบอกจะเชื่อฉัน ฉันไม่เอาตัวเองออกไปตายโง่ๆหรอกนะ แค่จะลงไปเป็นเด็กเปิดประตูรถ ผมเดินลงไปจากรถ พร้อมกับดึงถุงมือที่หลวมให้กระชับขึ้น ก่อนที่จะยัดมือของตัวเองลงไปในกระเป๋า ผมไม่ชอบต้องไปสัมผัสกับอะไรที่มันไม่จำเป็นหรอกนะ เป้าหมายของการลงมาจากรถครั้งนี้ คือไม่ให้หมาตัวไหนขึ้นไปบนรถได้ เพราะฉะนั้นผมจะห่างจากรถไม่ได้ ผมใช้เท้าถีบคนที่จะเข้ามาจัดการผม ผมใช้เท้าจัดการพวกงี่เง่า ที่วิ่งดาหน้ากันเข้ามา โดยเลือกจะเตะตรงที่จุดเบาบางที่สุด ท้ายทอย ขมับ มั่นใจได้ว่าคนที่โดนจะเจ็บจนลงไปนอนเลย แล้วนี่ไอ้กินมันไปรับตัวแม่ยายผมถึงไหนทำไมช้าจริง ผมไม่อยากจะดึงมือออกจากกระเป๋าเลยจริงๆ การที่ผมต้องสัมผัสอะไรที่มันไม่สะอาด มันไม่ปลื้มเลยนะ ผมดึงมือออกจากกระเป๋ากางเกง เพื่อจัดการกับคนของพวกมัน แต่บอกเลย แขนของผมแข็งกว่าขาอีกนะ เพราะผมต้องฝึกต้านแรงดีดของปืนมาตั้งแต่เด็ก ที่ต้องใช้กล้ามเนื้อแขนมากกว่าขามานานนับ10 ปี <sighs> ได้เอาจริงซะบ้างก็ดี ผมมองชายฉกรรจ์ตรงหน้าที่มองผมอย่างกล้าๆกลัวๆจะเข้ามาก็ไม่กล้า จนผมต้องเดินไปจัดการมันเอง แต่พอผมเดินเข้าไป พวกมันอีกคนก็ตรงเข้ามาที่ประตูเพื่อจะเปิดเอาตัวลินลิน เอ้ย พวกมึง กูเจอคุณหนูลินลินแล้ว เสียงตะโกนของคนที่ตะโกนบอกพวกของมันทำให้ผมต้องเดินเข้าไปจัดการทันที คิดจะเอาเมียชาวบ้าน มึงรู้ไหมว่าผัวเขาห่วงมาก ผมตบเข้าที่บ้องหูของมันทั้งสองข้างพร้อมกัน จนมันร่วงลงไปนอนกับพื้นเลย เฮีย ไม่เป็นอะไรนะคะ แววตาที่แสนจะห่วงใยของหญิงสาวที่กำลังจะร้องไห้ทำให้ผมต้องยิ้มออกมา นั่งดู Netflix รอไปก่อนนะ พอพูดจบ ผมก็ปิดประตูรถทันที แล้วไม่นานกินก็อุ้มแม่ยายของผม โดยมีไอโรมิโอคอยระวังหลังให้ ให้มันได้แบบนี้สิ ผมเปิดประตูรถรอ โดยจัดการเคลียร์ทางให้ ไอ้กินเอาคนเจ็บขึ้นรถ โรมิโอ ขับรถกลับบ้าน ครับท่านชิงหลง ผมเดินมาหาแม่ยายที่ตอนนี้นอนราบอยู่ที่เบาะหลังของรถตู้ โดยมีหลินหลินตามมาไม่ห่าง เพียงแค่หลินหลินเห็นแม่ของตัวเองโดนยิงที่หัวไหล่ ก็เกิดอาการสติแตก จนผมต้องเรียกสติเธอ อย่าเพิ่งสติแตก ตอนนี้มาต้องปลอดภัย ทำตามที่ฉันบอก กิน ผ้าสีขาวสะอาดส่งถึงมือของผม ปกติผมใช้มันในการรองแขน หรืออะไรที่ต้องสัมผัสกับสิ่งสกปรก แต่วันนี้มันกลับได้มีประโยชน์อย่างอื่น ผมใช้มือพับผ้าเช็ดหน้า แล้วกดไว้ที่ปากแผลเพื่อห้ามเลือด ก่อนที่จะดึงหลินหลินมาให้จัดการตรงนี้แทน กดแผลของม้าเอาไว้ให้แน่น อย่ากลัวว่าม้าจะเจ็บ เราต้องห้ามเลือดที่ไหลไม่หยุดนี่ก่อน เข้าใจไหมหลินหลิน ผมตะคอกใส่เธอเพื่อเรียกสติ ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ม้าเลือดกรุ๊ปอะไร เอเหมือนฉันค่ะ ผมก็เอ ยังไงก็ไม่ต้องเสี่ยงไปที่โรงพยาบาลเพื่อเอาเลือดสินะ ตอนนี้ทำอะไรได้ก็ต้องคำนึงถึงชีวิตของคนเอาไว้ก่อน กิน โทรบอกไอ้ไข่ให้มันเตรียมตัว เรามีคนเจ็บ ท่านชิงหลง แผล ไม่เป็นไร แค่แผลแตก ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรที่ต้องกังวล วันนี้อาม่าจะต้องตาย เราจะต้องลบตัวละครของเรื่องนี้ ฉันไม่สามารถดูแลหลายทางได้ ฉันจะเทคโอเวอร์หุ้นทั้งหมดของตระกูลจิน เราจะเล่นให้มันเล่นงานที่ฉันคนเดียว กูจะงัดกับมันสักตั้ง ลองดู อีกด้าน อะไร พวกมึงมีกันเป็นร้อย พวกมันมีแค่10 กว่าคน ทำไมถึงปล่อยให้มันหนีไปได้ เสียงคำรามของคนเป็นเจ้านายตวาดดังลั่น ขอประทานอภัย แต่พวกมันขับรถกันซอกแซกทำให้พวกเรากระจายกันออกไปนะครับ แต่จินหัวบาดเจ็บสาหัสจนไร้สติ ผมว่าไม่รอดแน่ๆ ลูกน้องที่กลับมามือเปล่า ไร้หญิงที่เกาจิ้งอยากได้ <laughs> หมาป่าอย่างพวกเราจมูกดีกว่าเยอะ ท่านเกาพร้อมจะจ่ายไหมล่ะ ถ้าท่านเกาบอกว่าจะจ่ายไม่อั้นหมาป่าอย่างเราจะยอมไปตามกลิ่นแว่วๆให้มันชัดเจน อะไร มีหมอคนหนึ่ง เที่ยวไปหาชิงหลงอยู่บ่อยครั้ง แล้วคนของผมก็ได้ยินมาว่า <laughs> เรามาว่าราคากันดีกว่านะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป อาม่าของลินลินจะเป็นอะไรไหมนะ เฮ้ย เป็นห่วงจังเลย แล้วหมอใครที่ตอนนี้เป็นขี้เมาไปแล้ว จะรักษาได้ไหม แล้วสุดท้ายนี้ เกาจิ้งจะทำอะไรอีก เฮ้ย มีแต่ปมเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ เม้นบอกแอดหน่อยนะ <laughs> สุดท้ายนี้ละถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ